โยสวัสดีครับทุกคน พบกันอีกแล้วนะครับ พบกับในรายการเพย์เกม พบกับพี่ นายใจสุดหล่อลพบุรีนะครับ วันนี้จะมาเล่นทุยจะมาเล่นเกม ที่เราแคทห่างหายไปนานมาก นะครับ ชื่อเกมว่า ไลน์เรนเจอร์ Season 3 นะครับ มา กด ถ้าเกิดมีเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขออภัยอย่างยิ่ง 1 เสียงพัดลม 2 เสียง ชาร์จ ทุยชาร์จแบตอยู่ 3 ข้างบ้านมีงานเกษตรที่ผมเคยกล่าวไว้นะครับ อันนี้เราก็จะมา เล่น สเต็ป หลักเลยแล้วกันนะครับเพราะพิเศษผม เล่นไปแล้วเมื่อสักครู่ นะครับ หลังจาก แคสวันนั้นก็ นานทีเล่นที นะครับ แต่ไม่ได้แคส ตัวผมก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ ช่วงนี้ผมมันใจแคสไม่ตามที่ผมบอกนะครับ ยังไงล่ะ บ้านผมถูกตัด Wi-Fi แล้วเลย ไม่สามารถเล่นตามที่บอกได้นะครับ แต่จะพยายามแคสตาม แต่อันนี้ซึ่งเป็นเวลาว่างของผม ผมก็อาจจะแคสให้ ดูสัก ด่านสองด่านแล้วก็จบพาร์ทเลยนะครับ และนี้อาจจะนานหน่อยนะครับ ผม เปลี่ยนแปลงไปเยอะ นะครับ เยอะพอสมควรนะ ฮะ อันนี้คลิป หลังไม่ค่อยได้แคสไลน์เจอก็ นี่ก็คลิปแรกเลยครับ ที่แคสเกม ไลน์เจอร์การแคสเกมพวกไมค์คราฟหมดเลยนะ ช่วงนี้กำลังยอดนิยมอันดับหนึ่งของไทย มั้งนะ เพราะผมดู YouTube ของคนอื่นมีไมคราฟทั้งนั้น นะครับ เดี๋ยว มายคราฟ ของผมก็เดี๋ยว อาจจะต่อจาก ดูก่อนนะครับว่าจะ วันนี้จะแคสได้หรือไม่ ถ้าเกิดวันนี้ไม่ได้แคสก็ หาเวลาว่างมาแคสนะครับ โอ้ย ทำไมคนนานจังเลย ถ้าเกิด ถ้าสต็อปแล้วกลัว โปรแกรมหลุด อิ่ม จะบอกเขาทำไมวะ ไม่ไหว ไม่ไหว <laughs> ใครข้องใจหรืออะไรก็สามารถ คอมเมนต์หรือทักแชท เฟซบุ๊กส่วนตัวผมและ หรือ ไปกดไลค์แฟนเพจนะครับ คนที่หา Facebook ของผมไม่เจอ ตอนนี้ผมก็ทำการเปลี่ยนโปรเรียบร้อย แล้วนะครับ โอนยังไง เราก็จะไป ดู ทุย ทุยบ้าน พ่อมึง ทุย หลุด หลุด หลุดนะครับ เมื่อกี้ก็ต้องขออภัย อย่างยิ่งนะครับ หลุด คำหลุด อ้าย 80% แล้ว รอ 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 รอเธอดีกว่า โอ้ย ทุย ไลน์เรนเจอร์ผมมันจะ ยังไงล่ะ จะแคสนานหน่อย นานตรงที่ ทางเข้าเนี่ย ถ้าอย่างอื่นน่ะ ถ้าเกิดผมสต็อปได้ไหม ก็ได้ แต่ผมกลัวที่อัดหลุดนะฮะ นี่ มาแล้ว เราหยุดแพร่ม แค่นี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ ตัวที่ผมเปลี่ยนแปลงไป นะฮะ นี่ เวลก็เปลี่ยนแปลงนะครับ อย่ารีรอเลย เอ้ย ก่อนจะเริ่มเล่น ดูทีมก่อนนะครับ ไปกันเลย โอ้ อย่าถามนะครับ ทำไม ตัวผมไม่เต็ม เพราะผมขี้เกียจอัพนะครับ โอเคนะ เข้าใจตรงกันนะ โอเค หลับแป๊บ <laughs> ยังไม่มาเลย โหลดนานมาก มาละ มาละ ตัววงกลม ทุย โอ้โห คิดว่าจะมา โอ้ กูเอ้ย น่าทักเลย มาแล้ว ชมตัวกันเลยดีกว่า นี่นะครับ ตัวใหม่ตัวเก่า มีหมดนะครับ เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้จะมาเล่นสเต็ปพิเศษหรือจะมารีวิวตัวเนี่ย แป๊บนึง แป๊บนึง 260 ฮะ เริ่มกันเลย โอ้ยพุ่ง ครับ ปากกาอยู่บนรถ โอ้ยแหลก โอ้ย แหลก เนี่ยจะไม่ ทุยจะทำให้ไม่ผ่านนะครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย แหลกแหลกแหลก นั่นคือนักขวานนะครับ นะ กองทัพ ตัวโหดไม่ออกเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้ ถึงขั้นนี้แล้ว ได้อีก นิดๆหน่อยๆ แต่อัพช้านะครับ ทำไมผมปล่อยเบาก่อน เบาอยู่ตรงหน้า พออยู่ตรงท้ายมันปุ๊บ แล้วค่อยปล่อยเพื่อนนะครับ ถ้าจะใช้เอาสูตรผมไปใช้ก็ใช้ได้นะครับ นี่เลยนะครับ ได้ผลจริงไหมก็แล้วแต่บางด่านนะครับ บางด่านก็ 100% บางด่านก็ อาจจะ เล่นหลายรอบหน่อย เหมือนไอดีเก่าผมอะ เล่นหลายรอบนะครับ ดีดีดี 20 นาทีแล้ว มั้งนะ โอเค เราก็จะมาขอจบ part อะไรกันนะ เราก็จบกันตามเคยกับ เกม ไลน์เรนเจอร์ ซีซั่น 3 part ที่ 2 ของเรานะครับ ใครจะติดตาม Facebook ส่วนตัวหรือแฟนเพจ ก็ ดูด้านล่างนี้ แต่เดี๋ยวผมจะโชว์ รูป โปรก่อนนะครับ เพื่อคนใดหาไม่เห็น นะครับ Facebook ของผมนี่นะครับ แป๊บหนึ่ง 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 ทุย ตลกแหละ แจ้งเตือนแป๊บนึง นี่นะครับ ไอเต้ย ลำนารายณ์นะครับ นี่รูปโปรจะขึ้นโชว์แบบนี้เลยนะครับ รอ Facebook รีเจน เขาเรียกว่าอะไร รีทุย เขาเรียกว่าอะไรก็ได้นะครับ นี่รูปโปรเดี๋ยวพาเข้าไปดูโปรนี่นะฮะ แป๊บหนึ่ง นี่นะครับ แบบนี้นะ นี่นะครับ โอเคนะ เอาเว้ย ใครชอบ เดี๋ยวแป๊บนึง ใครชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้านล่าง และแชร์ต่อให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ และสามารถคอมเมนต์ได้มาว่าจะให้ผมแคสเกม Minecraft ทุยไม่ใช่แค่จะคอมเมนต์มาได้เลยว่าคุณชอบ part นี้หรือไม่ และ part หน้าจะให้ผมทำอะไร ก็คอมเมนต์มาเลย หรือไม่ก็อยากให้ผมเล่นสเต็ปพิเศษ ก็เมนต์มาบอกได้เลยนะครับ ส่วนท่านใดอยากดูผมไหมครับ เล่นไหมครับนะครับ สามารถคอมเมนต์มาได้เลยว่าจะดูตอนไหน ตอนอะไร หรือจะดูโปรเจกต์ หรือจะดูอะไร เอาชีวิตให้รอดเวอร์ชัน 0.14.0 ก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ ปิดท้ายแล้วกัน อย่าลืมกด Subscribe ด้านล่างด้วยนี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย